นี่ ในกรณีที่เรามีเฉพาะตัว บิลบอร์ด หรือว่า bitmap ตัวนี้นะครับ แล้วเราจะ มีบอร์ดจริงอยู่ในมือเราเนี่ยเราจะซ่อมไปยังไง ในเมื่อไม่มี detail อะไรบอกเลยเนี่ยนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรมันเขียนบอกว่า เอ็กซ์ สองแปด ไม่รู้อะไรนะครับ หลักสำคัญประเด็นสำคัญเลยให้เรารู้ไว้ว่าขั้วบดขั้วแบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหน เราถอดอะไรออกให้เรารู้ว่าพวกซ็อกเก็ตพวกนี้มันคือซ็อกเก็ตอะไรซ็อกเก็ต แบตชาร์จ อันนี้ชาร์จแน่นอนนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย แล้วชาร์จตัวนี้มันมีประกอบไปด้วยอะไรมีลายจอไหมหรือว่าลายไมค์ลายอะไรไหม ก็เช่นนี้เราถอดตัวนี้ออกคืออะไรนะครับแต่หลักสำคัญเลยคือไฟเริ่มต้นเนี่ยโดยมีแบต เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราจะไล่วงจรไป ในเมื่อมันมีแต่เฉพาะตัว bitmap ตัวนี้แต่ว่าไม่มีลายวงจรอย่างอื่นไม่มี detail บอกเลย ในห้องเรียนเนี่ยผมสอนไว้หมดแล้วนะครับ ผมสอนไว้หมดแล้ว ยังไงก็หาเจอมันจะช็อตมาแบบไหนช็อตมาในรูปแบบไหนเป็นยังไงก็เจอ เจอแน่นอนนะครับถ้าเข้าเรียนนะครับนอกจากแต่ว่าไม่เข้าเรียน